เมื่ออายุมากขึ้น คนที่เรารักก็อ่อนแรง และมักมีปัญหาด้านการเดิน ไม่ว่าจะเป็นโรคข้อเข่า โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง จึงจำเป็นต้องมีตัวช่วยใหม่อย่าง iMOVE GO Sure รถเข็นพยุงเดิน ที่ถูกออกแบบมาให้ป้องกันการล้ม ทำให้ผู้ที่มีปัญหาด้านการเดินสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ คืนความมั่นใจและรู้สึกปลอดภัยในทุกการยืนและการเดิน หัวใจสำคัญคือเข็มขัดพยุงตัวที่ช่วยประคองช่วงลำตัวและสะโพกของผู้ป่วยให้มั่นคง ป้องกันการเอนตัวล้มไปด้านหน้า หรือด้านหลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ผู้ใช้งานจะเผลอสะดุด ตัวรถก็จะช่วยพยุงไว้ สร้างความมั่นใจในการเคลื่อนไหว ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถยืนและเดินในลักษณะตัวตรงได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยน้ำหนักจะถูกถ่ายเทลงที่สะโพกอย่างมั่นคง เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดด้วยระบบเบรกล็อกล้อ เพียงกำเบรกจนสุด เมื่อต้องการล็อกล้อให้รถเข็นหยุดนิ่ง ทำให้มีอิสระในการเคลื่อนไหว คืนคุณภาพชีวิตที่ดีกลับมาดังเดิม